สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันอีกนั่นเอง เย้ หายไปนาน 4 วัน เนาะ แล้ว ช่วงนี้เพื่อนๆใกล้กำลังสอบหรือยังครับ สอบปลายภาคนะครับ ปลายภาคปี 2565 เพื่อนๆคนไหนใกล้สอบก็อย่าลืม ก็พยายามใครเพื่อนๆที่เคลียร์งานครบแล้วนะครับ ก็ เตรียมตัวอ่านหนังสือกันด้วยนะคะแล้วก็ เตรียมตัวอ่านหนังสือแล้วก็ พยายามทบทวนบทเรียนให้เพื่อจะให้ได้คะแนนอะไรล่ะ ให้ได้คะแนนหรือเกรดคะแนนตามดั่งใจสมใจอยากที่เราคาดหวังนะครับ แล้วผมใกล้สอบเราด้วยนะครับ คือมันไม่มีคลิป วันที่ผมไม่มีคลิปก็คือวันจันทร์ที่3ตุลา วันอังคารที่ 4 ตุลาคม และวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมวันที่ 3 4 และ 5 ผมขออนุญาตไม่ทำคลิปนะจ๊ะ เพราะว่าสอบปลายภาคแล้วนะครับผม สอบปลายภาคแล้วเด้อ เพราะว่าสอบปลายภาคแล้วเด้อ แล้วก็วันอาทิตย์ผมก็จะแบบ อาจจะทำคลิป หรือเปล่า เพราะว่าช่วง 2 ตุลาคือต้องเตรียมตัวแล้วอะครับ คือเดี๋ยวผมจะพิจารณาการลงคลิปลงช่อง YouTube ของวันอาทิตย์ให้ดีให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา unlock Primal Walnut กันให้ได้เลยนะครับสำหรับ part นี้เนาะ อุ้ย ผมได้ไป unlock พืชเห็ดนี้มา อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก ใช้ตังสดของผมเองเลย ตังในเกมเนี่ยแหละครับ นี่เห็นไหม ตังในเกมของผมเอง ก็คือ Perfume Shroom นั่นเอง คือผม unlock ไว้ก่อนหมดแล้วนะครับ ผม unlock ไว้หมดแล้วนะครับ ว่าตาเนี้ยผมจะเอาไปด้วย เพราะว่า เพื่อพิสูจน์ความสามารถของมันให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ย ทำให้ซอมบี้ตกหลุมรักได้จริงหรือเปล่า ตกหลุมรักต้นพืชได้จริงหรือเปล่า แล้วก็จะช่วยกำจัดซอมบี้ได้มากแค่ไหนนะครับ เป็นการพิสูจน์ความสามารถของ Perfume Shroom ไปด้วยในตัวเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยดีกว่า ฉันรู้ แต่ที่เนี้ย โอเค สเกลเสร็จแล้วก็หน่อยขออภัยนะครับ คือว่า โลกที่เราอยู่เนี่ยเป็นโลกที่ไดโนเสาร์อาศัยอยู่เยอะมากเลยนะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกมันได้ด้วย พวกไดโนเสาร์เหล่านั้นจะพยายามช่วยซอมบี้ให้เข้าถึงตัวเราได้มากขึ้นแถมอันตรายมากเลยนะ เราต้องดูแลให้ดีๆนั่นไงไดโนเสาร์มันมาแล้ว ไฮไลท์ของ map นี้เลยคือมันจะมีไดโนเสาร์คอย support ซอมบี้ด้วยนะครับ เช่นแบบ ให้เข้าไปถึงระยะประชิดของต้นพืชให้มากขึ้น ช่วยให้ซอมบี้วิ่งเร็วขึ้น ช่วยให้ซอมบี้วิ่ง กระโดดข้ามเลนไปเลนอื่นๆได้นะครับแล้วก็อื่นๆเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันอันตรายมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ มีสิทธิ์ที่เราจะแพ้ง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกพืชแป๊บหนึ่งนะครับ เอา Perform Showroom ไปเลยต้นแรกเพื่อพิสูจน์ความสามารถให้เพื่อนๆดูที่แท้จริง โอเคนี่คือเซตพืชที่ผมเลือกมานะครับ โอเค let's go โอเค Jurassic Mark Jurassic Mark Day 2ก็คือวันที่2นั่นเองนะครับ ทำไปเรื่อยๆเลย อ๋อ รอใช้กิมาโรสครับผม นั่นไง เฮ้ยไดโนเสาร์มันมาแล้วอ่ะ โอ้มาเยอะกว่าเดิมอีก นี่ฉีดเลย นี่มันก็จะเกิดผงสีชมพูรอบทั้งเลนหนึ่งเลยนะ บูม อุ้ย นี่แหละมันจะถีบเข้ามาใกล้ๆนี่แหละถ้าใกล้สุดจนแบบนั่นไม่ได้แล้วอ่ะมันก็จะพยายามนั่น พยายามถีบมันก็จะไม่ถีบนะ ถ้าถึงแบบ3เลนแรกคือมันจะไม่ถีบโอ้ย อย่าถีบมา โดนผงแห่งความรักไปเสีย โอเค นี่ไงมันก็จะเกิดหัวใจตรงไดโนเสาร์อยู่นะครับ นี่ดันออกไปเลย หยุด ช่วยถีบมันหน่อยลูก ไดโนเสาร์ใหม่แหละ แล้วข้างบนอะไรนะ ว้าว ยิงทิ้งไปเลย เย้ เดย์แรกของคลิปนี้ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดู day ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับ Jurassic Mark Day 3 อ๋อ องุ่นระเบิด เจ้านี้เนี่ยเวลามันจะระเบิดแล้วเนี่ย คือมันจะแตกตัวออกจากกันเลยแล้วก็กระจาย ทั่วเอเรียดูนะครับ บูม <laughs> โหตายเกลี้ยงเลยอ่ะ ตายเกลี้ยงเลย เยี่ยมมากอันนี้ นี่ <laughs> โอ้เอาเมลอนเพามาให้เหรอเนี่ย โอ้ เอือ วอยเฮด <laughs> วอยเฮดวอยเฮดอะไร เอาแล้วไง เอ้ย ทีมเข้ามาทำไม ถามหน่อยทีมเข้ามาทำไม โอเค วายซอมบี้ตายก่อนเจ้าไดโนเสาร์นางโง่ โอ้ยครับแค้นใจเหลือเกินเจ้าพดต้นพืช อย่า อย่าให้มันอยู่ ไปเลนอื่น ฮะ กระโดดข้ามมาเลนอื่นอีก ยอด เฮ้ยนั่นไง เกือบไปละ แล้วข้างหลังอะไรนี่เนี่ย มาอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้ ไงนรกแตกไดโนเสาร์มา3ตัว นี่ระเบิดไปเลย ระเบิดแบบไม่สนโลก โอ้โหจบเกมแล้วไดโนเสาร์ก็ยังอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ผ่าน day ที่3ไปได้แล้วก็ โชคดี และไม่ได้มาเพราะโชคช่วย โอเคไป day ต่อเป็น day สุดท้ายของ part นี้แล้วกันเนาะ อันนี้คือที่เลือกพืชเองแล้วใช่ไหม โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่คือพืชที่ผมเลือกมานะครับผม ก็ตามนี้เนาะ นี่ ผมจะเอา Mapping Card ไปเล่นดูนะครับแล้วก็ใช้พระอาทิตย์2ต้น พืชที่ผลิตแสงอาทิตย์แสงพระอาทิตย์ให้2ต้นเลยนะครับ เพราะว่า Mapping Card เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะ Mapping Card ต้องใช้พระอาทิตย์ในการโจมตีซอมบี้นะครับแถมมันโจมตีเองไม่ได้ด้วยต้องกดที่ตัวมันถึงจะโจมตีให้นะ มาก็ไดโนเสาร์เลยเหรอ โหแล้ว3 wave ด้วยทุกคน3 wave ด้วย โหแล้ว3 wave ด้วย นี่ ปูด ขุด sunflower ออกก่อน เอาเซ ถ้ากล้าท้าทายหน้ามืดฉันก็กล้า อุ้ยลืมปลูก sunflower อีกแถวหนึ่งขอ sorry เออเหือ อยู่นอกเลนซอมบี้ไม่ stun ด้วย ไม่ stun ตดด้วย นี่เลยครับผม เอา นี่ก่อนเลย เอาอีกแล้ว ดีไปเลย <laughs> ฉันก็รำคาญแกเหมือนกันเจ้าไดโนเสาร์ เหล่าพืชพระอาทิตย์ก็ผลิตพระอาทิตย์ได้ต่อเนื่องเลย แต่ขอเร็วๆกว่านี้ได้ไหม กินตดไปซะ ไปเลยจ้า ช่วยกำจัดซอมบี้ให้แม่หน่อย ขำเสียงตด นั่นไง แล้วดูความแตกต่างนะครับ ดูความแตกต่าง ซอมบี้ด้านบนที่โดนฉีดโดย Perfume Shroom และด้านล่าง นี่แน่ <laughs> เกือบตายแล้วมาฟิงการ์ดเลนที่4โหมาเยอะเกินไปไหมนะ เอาเลนล่างให้ได้ก่อน นี่แน่ <laughs> เหลือต้นเดียวก็จัดการได้อย่างสบาย เหลือตัวเดียวก็จัดการได้สบายเลยซอมบี้ โอเค เราได้ Primal Walnut ได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Quest Complete Unlock Primal Walnut ได้สำเร็จนะครับทุกคน โอเคครับ Unlock Primal Walnut สำเร็จก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน gunniemysatic กันเยอะๆนั่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ อ้าว อ้าว Daily Bug